โอเคครับ วันนี้ก็มารีวิวเจ้าตัว EMG Barrett นะครับ ก็คือเจ้ากล่องนี้ ตัวนี้เป็น Silver Black นะครับถือกับหัวนะครับ Silver Black พร้อมกล่องเดิมเลยนะครับ กล่องเดิมอุปกรณ์เดิมนะครับ แต่ตัวเนี้ยมี 2 ราคานะครับ 7,500 ก็จะเป็นตัวปืนเปล่า แต่แบบพร้อมเล่นนะ ถ้าไม่เอาพร้อมเล่นก็จะเป็น 7,000 บาทนะครับ พร้อมเล่นเนี่ยก็จะมีแก๊ส 1 กระป๋องนะครับ ลูก 0.25 1 ถุงนะครับ แล้วก็ speed load 1 อัน ถ้าไม่เอาชุดพร้อมเล่นเลยนะครับ ก็จะลดไป 500 บาท ก็เหลือ 7,000 บาท มือหนึ่งเจ้าตัวนี้นะครับ แบบไม่มีอุปกรณ์เสริมเลยเนี่ย ก็จะอยู่ที่ 8,500 นะครับ Silver Wood Silver Wood นะ ถ้าผมไม่ใช่ปะวะ เดี๋ยวขออนุญาตดูข้อมูลก่อนตัวนี้ผมข้อมูลไม่ค่อยแม่นนะครับSilver Black นะครับนะครับ ผมก็อ่านผิดถูกขอไปนะครับ ตัวนี้เป็น EMG APS Barrett นะครับ เป็นตัว gas sniper นะจ๊ะ <laughs> นะครับนะโอเค ในกล่องก็มีเดี๋ยวเปิดกล่องให้ดูเพราะว่าตัวนี้มันมีอุปกรณ์สำหรับอัดแก๊สนะครับเพราะอัดแก๊สอยู่ตรงช่องใส่ลูกนะครับผมนะ อ่ะเปิดก่อนเดี๋ยวนะ แม่กล่องมันยาวเหลือเกินตรงที่วางผมมัน วางไม่ได้นะครับ เปิดกล่องเลยนะครับ สภาพตัวนี้คือมือหนึ่งเลยนะครับ ใหม่มากใหม่แบบนอนกล่องเลยนะครับ เอานี่เลยนะครับ ในกล่องก็จะมีอย่างนี้ก็มีแค่ตัวปืนอย่างเดียวปืนกับแมกกาซีนนะครับ เดิมโรงงาน แต่ถ้าท่านใดจะเอาแค่ตัวปืนอย่างเดียว ไม่เอาชุดที่เสริมที่ผมใส่ไปเดี๋ยวหยิบให้ดูนะครับ ก็จะมีแค่ปืนแมกกาซีนนะครับ แค่2อย่างนะครับ ผมจากโรงงานเลย แล้วก็มีเจ้าตัวหัว แล้วก็ O-ring เดิมเขาด้วยนะครับ ที่เขาแถมมาให้ หัวนี้สำหรับสวมเจ้าตัว กระป๋องแก๊สนะครับ นะ อ่ะนะฮะ เท่านี้กับกล่องเท่านี้เดี๋ยวต่อไปก็มาดูเจ้าตัวปืนกัน เพราะว่าผมต้องเอาเจ้าตัว หัวสวม กระป๋องแก๊สออกก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยว มันเติมแก๊สไม่ได้นะครับ ปืนเปล่า 7,000 พร้อมเล่น 7,500 แต่มีอีกชุดหนึ่ง เลย ก็คือกล้องบวกขาทรายนะครับ กล้องเป็นของ Discovery มีคนอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องยี่ห้อนี้เนาะหลายคนจะสงสัยว่าทำไมผมชอบยี่ห้อนี้ ตั้งแต่คือเมื่อก่อนเนี่ยผมเป็นคนที่ว่า อะไรก็ได้ขอมันถูกแต่ใช้ได้ก่อนนะครับแต่พอเล่นจริงๆจังเนี่ยเอากลับกลายเป็นว่าเลือกของแพงดีกว่านะครับยอมจ่ายแพงสักหน่อยนึงนะครับเรื่องกล้องนะยอมจ่ายแพงเพิ่มสักหน่อยหนึ่งเพื่อได้ของที่ดีกว่าและใช้งานได้แม่นยำกว่านะครับแล้วก็เรื่องความคมชัดของกล้องอีกก็มีส่วนนะครับก็กล้องบวกขาทรายเนี่ยกล้อง Discovery บวกขาทรายนะครับเพิ่มอีก 2,800 ถ้าท่านใดจะเอา นะครับก็ถ้าเอาเป็นชุดพร้อมเล่นเลยนะครับจะเป็น 7,500 บาทบวก 2,800 นะครับก็จะเป็น 1,300 บาทนะครับ ค่าส่งอีก150 บาทถ้าไม่เอานะครับก็จะเป็น 7,500 ค่าส่ง150 บาทนะครับก็คือมีค่าส่งหมดเนาะนะครับอันนี้พูดกันในคลิปเลยจะได้ไม่งงกันนะฮะ มันจะมี2ชุดถ้าอยากได้คือกล้องเนี่ยผมไม่ได้เอามือ2นะผมสั่งมือ1มาเลยนะครับเพราะว่าถ้าเอามือ2มาเนี่ยเดี๋ยวผมกลัวเรื่องปัญหาต่างๆก็คือส่วนใหญ่มือ2จะหลุดยากนะยี่ห้อ Discovery เนี่ยหลุดยากเพราะว่ากล้องเขาดีจริงๆนะครับผมการันตีเลย คือผมลองคือเนาะผมเคยเป็นคนเล่นมาก่อนเนาะผมก็จะเข้าใจ feeling ว่าต้องใช้แบบไหนมันถึงจะมองชัดมองละเอียดแล้วก็ทำให้เราสบายตาแล้วกัน นะครับผมนะฮะ ตัวนี้เลยนะครับนี่เป็นเซตนี้ก็คือ 1,300 บาทนะครับปืนเปล่ามัน 8,000 กว่าบาทก็จริงนะครับ 8,500 แต่ท่านอย่าลืมนะครับว่าท่านต้องถ้าท่านซื้อ 8,500 เนี่ย มันต้องแพงกว่าเดิมแล้วก็ไม่ได้พร้อมเล่นด้วยนะ 8,500 นี่คือตัวปืนล้นๆเลยนะครับต้องซื้อแก๊สกับลูกต่างหากนะครับอันนี้ก็คือ 1,300 ท่านก็ได้เซตนี้พร้อมแก๊สพร้อมลูกนะครับหรือถ้าจะเอาเซตนี้ไม่เอาแก๊สกับลูกก็ลดไป500ไม่เอาแก๊สกับลูกก็ speed load นะครับก็ลดไป500 บาทนะครับผมลูกแถมเป็นลูก 0.25 นะลูกหนักลูก 20 สำหรับปืน sniper ผมบอกเลยว่า มวยแท็กนะครับไม่แม่นเลยนะฮะตัวนี้เป็นงาน EMG นะครับได้ลิขสิทธิ์มาจาก Barrett มาผลิตเลยนะครับตัวนี้เป็น full marking เลยนะครับจาก Barrett ระบบไกล 90 องศา นะครับผมขออนุญาตอ่านข้อมูลนะครับผม แล้วก็เป็นระบบอัดแก๊สเนาะเราไม่ต้องไปออกแรงดึงอะไรมันมากมายเลยนะครับผมตัวนี้เป็นตัวจำลองมาจากจุด308 caliber นะครับเป็นตัวจำลองดูแบบซ่อร่องให้ดูใกล้ๆเลยนี่ เห็นไหมเขาซ่อร่องมานะครับโคตรสวยเลย นะฮะ โคตรสวยเลยนะครับแล้วฝั่งนี้ก็เป็นยิงเลเซอร์ลายร่องลึกนะครับ ไม่รู้นะเห็นไหมต้องดูรูปต้นคลิปเราจะเห็นชัดเพราะนี้มัน เนี่ยจะเป็นสกรีนลายว่า Beretta เลยนะครับ Barrett ไม่ใช่ Beretta ตัวทีนะครับเป็นติด Beretta นะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้ท่อในทำมาเป็น 6.03 นะครับ steel alloy นะครับผม bolt แบบซ่อร่องนะครับผลิตโดย EMG นะครับน้ำหนักอยู่ที่ประมาณเกือบ3กิโลถ้ารวมอุปกรณ์เนี่ยประมาณ3กิโลนิดๆนะครับผมความยาวก็อยู่ที่ เมตร สี่ ร้อยเท่าไหร่อ่ะมัน 1,140 นะครับเซนติเมตร มิลลิเมตรนะครับก็ประมาณเมตร ก็ประมาณเกือบ 1.2 เมตรนะครับโดยประมาณนะครับผม magazine บรรจุได้ 30 นัดนะครับนะมีระบบ safety มีเป็น single action เนาะอัดแก๊ส single action นะครับก็ มานะครับต้องอ่านข้อมูลกันเลยทีเดียว นะครับเพราะว่าผมเองก็จำข้อมูลได้ไม่หมดนะครับขออนุญาตเปิดหน้าเว็บอ่านให้ทุกท่านฟัง นะครับ นะโอเคนะครับต่อไปก็ดูวิธีการ อัดแก๊สกันนะครับอันดับแรกนะครับเราต้องเอาแม็กออกมาก่อนนะครับช่องใส่แม็กเขาอยู่นี่เห็นไหมตรงไหนวะนี่แม็กเขาอยู่นี่นะครับเราก็กดออกมาปุ๊บแม็กเขาเป็นพลาสติกนะครับก็ระวังร่วงนะครับ คล้ายๆ MB03 นะครับจริงๆทรงมันคือ VSR 10นั่นแหละผมว่าน่าใช้แม็กกับพวกตระกูล VSR 10ได้นะน่าจะไว้ก่อนนะผมไม่ชัวร์ นะครับ อ่ะ นะฮะ เราแม็กวางไว้ก่อนนะครับเพราะว่าผมต้อง อัดแก๊สนะครับอัดแก๊สคือเอาไอ้หัวเนี้ย ออกมาจากซองก่อนนะครับ ออกมาจากซองกันก่อนเลยนะครับ ออกมาปุ๊บนะฮะระวังซองหายแล้วก็ แอบไว้ก่อน นะครับ แล้วก็เอาเจ้าตัวกระป๋องแก๊สมานะครับแล้วก็สวมหัวเข้าไป นะครับระวังโอลิงด้านในหลุดหายนะก็มีโอลิงนะครับ แล้วก็ค่อยๆใส่มันจะฟิตนิดนึงปุ๊บพอสวมเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ นะฮะถ้าท่านได้เล่นตัวนี้อยู่แล้วก็คือเรา ระวังมันหล่นหายนะครับแต่มันก็แน่นอยู่นะไม่ใช่ไม่แน่นแน่นอยู่ นะครับอ่ะ แล้วก็อัดแก๊สนะครับเราก็หงายปืนขึ้นแบบนี้นะครับช่องใส่แก๊สเขาอยู่นี่ เห็นวาล์วไหมนี่เลยนะครับ วาล์วแก๊สถ้าเรากระป๋องเสียบเข้าไปเลยมันไม่ถึง นะก็เลยมีหัวให้นะจ๊ะ นะอ่ะแล้วก็แย่มันเข้าไปเดี๋ยวขออนุญาต นะครับ พื้นที่มันจำกัดนะครับ แม็กใส่ตาเป่าไว้ก่อนนะครับ แบบนี้เลยนะแล้วกดเติมลงไป เล็งเล็งเล็ง ปึ๊บ กดค้างไปเลยครับ 15-20 วินาทีโดยประมาณนะครับ แล้วค่อยๆปล่อยนะครับผมค่อยๆปล่อยนะเดี๋ยวไม่งั้นโอลิงด้านในที่มันใช้รองเนี่ยเดี๋ยวมันกระโดดหายนะครับแล้วก็ระวังหัวหายด้วยนะ นะครับ ข้อดีของตระกูลอัดแก๊สชักยิงเนี่ยก็คือท่านไม่ต้องมาออกแรงดึงกับแข่งกับสปริง นะครับความแรงถึงมันจะไม่เยอะมากแต่ผมว่ามันก็โอเคนะ อ่ะ ลูกจะทดสอบเป็นลูก 0.25 นะครับใช้ลูกหนัก เพราะว่าไหนๆก็จะ test ความแม่นยำแล้วนะครับจะใช้ลูกเบาเนี่ยผมว่า มันจะล่อนนะครับแต่ว่าไหนๆก็ sniper นะ test ลูก 25 ไปเลยไหนๆผมก็แถมลูก 25 แล้วนี่ ก็จัดเลยลูก 25 นะครับ จบๆไปวัยรุ่นนะฮะ ปึ๊บมาเครื่องวัดความแรงนะครับเดี๋ยวขออนุญาต วางไว้กับที่นะครับเพราะว่าไม่งั้น ปืนมันยาวนะครับแล้วมันออกแรงมันยาวด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้มี safe นะครับก็คือ ดันนี่ safe นะครับ กด safe นะครับ ยังไม่ขึ้นคลามมันก็ยังไม่ลั่นนะครับถ้าเราขึ้น เบามาก เบานะครับ เอามาดูความแรงกันนะครับ ไม่ขึ้นนะครับ หามุมก่อนหามุมก่อน โอ้ย มันขึ้นไป549นะครับ ใช้แก๊ส12กิโลได้นะครับแต่ช่วงนี้แก๊ส12กิโลของหมดยังไม่มีของเข้ามาเลย470นะครับ โอ้ขึ้นไปพันกว่าแต่จริงๆก็อยู่ประมาณถ้าตามหน้าเว็บที่เขาบอกเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ400กว่า นะครับ นะอยู่400กว่าแต่มันขึ้นไปมันก็จะมี400 500แล้วก็400แล้วก็โดดไปพันกว่า นัดหนึ่งนะครับแต่ผมว่าตามที่เขาบอกเนี่ยคือ420นะครับ แต่โอกาสถึง500ผมว่าไม่น่ามีแต่ถ้าอากาศร้อนจัดๆอาจจะถึงนะครับแต่วันนี้ก็ถือว่าอากาศค่อนข้างร้อนนะครับ นะโอเคต่อไปก็ดูความแม่นยำกันดีกว่าครับ โอเคครับเป้า20เซนและ10เซนระยะประมาณ 20 เมตรนะครับ ก็มาลองดูว่าผมจะยิงโดนไหมนะครับอันนี้กล้องลองตั้งคร่าวๆแล้วแต่ไม่ได้เอาละเอียดมากนะครับ เพราะว่าตอนผมตั้งนี่ตั้งไปหยาบๆเลยนะครับแค่ตั้งฮอปด้วยนะครับ ก็มาดูว่าผมจะยิงโดนไหมนะครับเป้าอยู่ตรงนี้สะท้อนแสงตรงนี้ในกล้องเนี่ยเล็กๆนะครับข้างๆ ขออนุญาตเปิดไฟนะครับกล้องเปิดไฟได้นะ เพราะว่ากลางคืนปุ๊บเนี่ยเราจะมองไม่เห็นเป้าเลยนะครับถ้าเราไม่เปิดไฟ ชอบจังเลยเส้นเล็งคมกริบ ฉันรักค่ายนี้จัง ไม่ได้อวยนะไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะครับแต่ผมชอบ จะปรับโฟกัสตานิดนึงนะครับ สูงไปนะครับ ดึงตัวปรับกล้องนี่คือดึงขึ้นก่อนนะครับแล้วค่อยบิดนะ ผมจะยิงเป้าใหญ่อย่างเดียวนะครับเป้าเล็กน่าจะยากสำหรับผม ลองเป้าเล็กนะครับ โดนนะครับ โดนนะครับ โอ้โห ปืนแม่นเพราะว่านะครับสายตาก็มีส่วนนะ สายตามีส่วนนะครับ ผมลองตั้งกล้องใหม่ทีเมื่อกี้ผม ตั้งพลาดไปนิดนึง ไม่รู้ลูกหมดหรือยังนะครับลองดู ลูกหมดแล้วล่ะครับ <laughs> รู้สึกว่ามีแต่เสียงลมแล้วนะฮะ โอเคไหมยิงได้ปกตินะครับตัวปืนไม่มีปัญหานะครับแต่แค่เวลาลูกหมดเราจะไม่รู้ว่ามันจะหมดตอนไหนนะครับแม็กบรรจุได้ประมาณ30นัดนะครับเดี๋ยวเอาขาซ้ายออกก่อน นะฮะท่านใดจะตัวปืนเปล่าแจ้งแต่เวลาส่งไปเนี่ย คือกล้องกับขาซ้ายผมต้องถอดออกนะครับเพราะกล่องเขาให้มาเป็นแบบนั้นนะครับ ถ้าไม่เอาชุดนี้ก็สามารถแจ้งผมได้นะครับ จะได้ถอดแล้วก็เอาเป็นตัวปืนอย่างเดียวไปตั้งโชว์ก็ได้แขวนโชว์ก็สวยนะครับตัวนี้ นะวะหารูช่องปลดแม็กไม่เจอ นะครับนี่เรียบร้อย หมดทุกนัดนะครับถ้ายิงหมดแล้วไอ้ลิ้นตัวนี้จะดันออกมาก็คือลิ้นดันลูก นะครับก็ไม่มีปัญหาแล้วนะจ๊ะ นะครับแล้วเราก็ปิดฝากล้องอ้าวฝากล้องอ๋อวางนู่นไม่เป็นไรมันจะมีฝาครอบหลังฝาครอบหน้านี้ไฟเขียวไฟแดงติดนะครับกลางคืนเขียวกลางวันแดงนะจ๊ะ เพราะว่าสีคือถ้ากลางวันเนี่ยเราจะเอากล้องให้สู้กับแสงได้เนี่ยต้องเป็น สีแดงเท่านั้นนะครับ โหเห็นไหมนี่ขนาดผมถือไกลๆท่านยังเห็นแสงสีเขียวเส้นเล็งเขาได้แบบชัดเจนมาก เนี่ย เห็นนะผมแนะนำใครที่จะเล่นปืน sniper นะครับไม่ว่าจะเป็นบีบีกันปืนลมปืนลูก.22ที่เป็นปืนจริงแบบมีทะเบียน นะครับ แนะนำให้เลือกกล้องดีๆนะครับแนะนำว่าให้เป็นตัว Discovery นะครับอย่างที่ผมบอกผมไม่ได้สปอนเซอร์อะไรจากเขาแต่ผมชอบ ผมเลยซื้อมาติดปืนให้ลูกค้าประจำนะครับสังเกตไหมว่าช่วงประมาณปีแรกๆที่ผมรับซื้อปืน sniper ผมก็คิดเหมือนหลายๆท่านนะครับแต่ด้วยความที่สมัยก่อนตอนที่ผมเล่นเนี่ย ผมเลยชอบพวกกล้องซูมเร็วนะครับผมไม่คำนึงถึงลูกค้าเนาะผมชอบตามที่ผมถนัดนะครับคือกล้องซูมเร็วมันใช้ดียิงไวใช้ง่ายนะครับแต่ระยะการยิงมันจะต่ำกว่าเจ้าพวกกล้องแบบนี้โดยพื้นฐานเนี่ยเจ้าปืนพวกนี้ sniper แบบเดิมโรงงานเนี่ยระยะหวังผลก็อยู่ประมาณ 30-40 เมตรนะครับโดยพื้นฐานนะ พอเราไปติดพวกซูมไวอ่ะซูมไวโดยพื้นฐานเขาเนี่ยมันจะได้ประมาณ 30 แต่ 30 เนี่ยคือท่านต้องยิงเผื่อนิดนึงนะครับผมเคยลองแล้วพอยิงไวเนี่ยเอาจริงเอาแม่นเลยเนี่ยประมาณ 20นะกำลังดีต่อให้มันคูณ 30 ก็จริงนะครับแต่เอาลองยิง 20นะจะ work สุดนะครับ แต่พอผมได้ลองใช้ตัวนี้คือไม่ได้ลองใช้นะมีลูกค้ามาขายพร้อมปืน แต่พอผมได้ลองยิงเองแล้วเนี่ยได้ลอง feeling ได้ลองใช้จริงๆนะครับผมรู้สึกว่าผมหลงรักเจ้าตัว Discovery นะครับของดีมากนะครับราคาอาจจะแพงนิดนึงแต่ผมว่า ราคา 2,000 กว่าบาทเอาแบบ มือหนึ่งตัวนี้ผมซื้อมา 2,300 นะครับ 2,300 นะ ก็นั่นแหละความรู้สึกผมว่าเฮ้ยมันก็โอเคนะมันก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับแต่ถามว่าถ้าเกิดท่านใดอยากได้ตัวถูกกว่านี้ มันมีนะครับตัวแบบไม่มีแสงเลเซอร์เป็นตัวเล็กสั้นๆนะครับคือตัวไม่ได้ใหญ่เท่านี้ คือเนี่ยมันใส่ครอบเลนส์มาเพิ่มนะครับคือผมใส่ตัวเขาเรียกท่อบังแสงนะครับกันแสงสะท้อนเวลาเรายิงกลางวันนะครับแสงไม่ได้ไม่เข้าหน้าเลนส์อันนี้ผมใส่ไปให้เลยนะครับทั้งตัวนี้เลย นะครับแต่ถ้าท่านใดแบบ อยากได้ตัวถูกกว่านี้จะไซส์มันจะเล็กกว่านี้นิดนึงแต่ไม่รู้มีขายหรือเปล่านะยังไม่เห็นนานละนะครับ แต่ก็ลองดูหาตามร้านพวกอุปกรณ์แคมปิ้งอ่ะลองถามว่า Discovery ตัวเล็กสุด นะครับ ว่ามันกี่บาทมันก็ใช้ดีนะ นี่ผมแนะนำนะครับ อย่างที่ผมบอกย้ำว่าไม่ได้สปอนเซอร์ แต่ผมเชียร์ให้ท่านไปลองใช้ดู ตัวถูกสุดมันประมาณพันเท่าไหร่1,500มั้ง1,500 1,600มั้ง นะครับ ลองหามาสั่งดู นะครับ ใช้ดีใช้ดี ผมรักเลยนะครับ ใช้คำว่าผม love เลย <laughs> นะของดีก็แนะนำให้ใช้นะครับนะในฐานะคนเล่นเหมือนกันนะครับ ก็อยากให้ใช้กันนะโอเคเนาะก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็เล่นแล้วก็ไม่ต้องเอาแก๊สออกคาได้เลยนะครับเพราะเรายิงไปแล้วนะครับ แล้วก็เรื่องระวังไอหัวสวมเนี่ยระวังดีๆ ระวังหาย พยายามเล่นเสร็จแล้วเนี่ย หา ถุงซิปใส่เหมือนเดิมหรือวางไว้ใกล้ๆกล่อง แนะนำว่ากล่องเดิมเก็บไว้มันสำคัญมาก เอาไว้เก็บพวก หัวสวมหรือแมกกาซีน หรือจะเย็บจะยัดตัวปืนขอโทษครับ จะไป นะ ก็ให้เก็บไว้ดีๆนะครับเพราะถ้าหายไปเขาไม่มีหัวสวมขายนะครับ ระวังหายนะครับ หรือไม่ท่านก็ต้อง adapt เอาเอง adapt โดยการหากระป๋องแก๊สที่เราใช้แล้วเนี่ย ปาดคอล่างออกนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นวิธีแนะนำนะ ผมรู้ว่ามันได้ เพราะว่า คอล่างของกระป๋องแก๊สเราที่เราใช้เติม มันจะมีคอเว้าด้านล่างนะครับ มันจะมีคอเว้าด้านล่าง ซึ่งมันใช้สวมได้ แต่ก็ต้องหา O-ring มาสวมบังคับอีกทีหนึ่งไม่ให้แก๊สมันฟุ้งออกด้านหลัง นะครับผมนะ โอเค ประมาณนี้ครับ ท่านใดสนใจนะครับ สั่งซื้อได้ที่เพจ บีบีกัน ฉะเชิงเทราและ bkairsoft หรือกดว่าเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนี้ครับ add ไลน์เฟซได้เลยนะครับผมครับขอบคุณครับ